เวลาต่อจากนี้ไป เออเออยุ่งกัดกู ขอนำพาบรรดาท่านผู้ชมมาพบและสัมผัสกับ สุดยอดศิลปินอีสาน ผู้ที่สร้างตำนานหมอลำเพลินคนแรกในประเทศไทย ราชินีลำเพลิน ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงที่มีชื่อว่าโบรักสีดำ แม่นบ่ อย่าง อย่าง เอาเอาเอา จะเป็นมึงทุ่มเนาะหรือแต่มันถือปากกุยหลีบางหันมึงหัวขาดเด้อ เอา จากผลงานเพลงที่มีชื่อว่าสาวติ๋ม
สาวติ๋มยิ้มเบาหวาน
วอนเจ้าพ่อพระลานชัย และจากนี้เป็นต้นไปโอ้ตด ขอนำพาบรรดาแฟนๆมาสัมผัสกับ พิมพ์ใจเพชรพระลานชัยไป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  จะเป็นสูงยากมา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 
ลาแฟนจะจะมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจบัดจะไรนอกของไม้ เบิดความ รักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นยดหมายน้อยบอกข่าวคำ ละขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่ข้อบอกเคยเตือน ลาเคยเตือนใจคิดถึงหน้า บ่เป็นกาเลมอ ละบางเวทีจนน้ำตาแลเรียนอดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเลยเจ้าสร้างลืม ละเมื่อไรฟ้าเครื่องเครื่องมา ละเมื่อไรฟ้าเครื่องคือ พี่มือคนละเบิ่งน้อยจดหมายโอ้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  ดูแต่พวงมาลาย เป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม กลุ่ม เป็นคู่ใจโอ้ เมื่อยามโอ้ ขอบคุณทัดนาแฟนๆที่ยังหน้าแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติมรักกันเปรมเปรมยังไม่ลืมสักครา จากไป ก็เพียงกายา จากไปก็เพียงกายา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดงอีสานแดนไพรไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกานอกให้ในคุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อ อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม เออ
เอาฟอนงามๆพี่น้อง
โอ้ยได้จะให้ยังเป็นเพื่อนอยากให้แต่หาสาวพิมพ์พอได้ยิ้มไปใส่กำลังใจกลับขึ้นเมื่อใส่ส่งเสริมตั้งแต่เริ่มอาจเป็นลำเพื่อนบ้ากันกันแรงใจพี่กันให้จัดน้องของใครให้เขียนว่าพวงมาลัยที่ใครใครพิมพ์เบิ่งเคยว่าเคยกาสื่อกระเรงเจ้าสู่หัว จอนจอนจอนเกิดไปก็ลังกาสลานรองลอยละลองมันนกเกี่ยวทองบินจร อยู่จากคนผิดบางนกไม่มีร่างไม่แน่ไม่นอน ตื่นเช้าก็ต้องจากคอนกับนี้แกนอนไหนเออ คืนนี้ก็สุขกว่านอนใจกาพักก่อนก่อนนะพี่เออ ตะวันจับฟ้าสีทองจะก็ละข้าวของจากนั้นมันเคย สุขได้พรใดขอแฟนจงได้อยู่กินเสมอ อย่าจลจนเหมือนเลยอย่าจลจนเหมือนเลยเสียงเสียงหนูไก่แฟนสู่กินทั่วกันสุขสันต์พร้อมทนอมกันเออพี่ สันพร้อมทนอมกันเออพิมพ์แฟนเขาพี่ใหญ่หน่อยสบายบ้างอย่ากันขอให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุขเลื่อนเลื่อนสื่นวันจะมีสุขสื่นวันจะมีสุข เออ
เอามวนหนาห้านได้เด้อค่ะเด้อบ่เก็บบัตรค่ะบ่เก็บบัตรเต้นฟรีค่ะเมียฟรีค่ะ มาเลยค่ะ เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็กราบสวัสดีค่ะแฟนๆอันเป็นที่รักและเคารพจริงของพิมพ์ใจค่ะเมื่อนี้นะคะพี่น้องชาวบ้านห่องคำหรือว่าบ้านใกล้ไก่ค่ะที่มาเป็นแรงอกแรงใจแถวตำบลอาณาเจริญของเฮาหรือว่าอำเภอเดชของเฮาค่ะขอบคุณหลายๆที่แฟนๆเมื่อนี้ได้เทิงบุญได้เทิงมวลค่ะแฟนๆมาเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะมาเอาบุญเอาศีลนำพระอาจารย์เลิศศักดิ์ค่ะ ก็พระอาจารย์พระมหา อาจารย์เลิศศักดิ์ค่ะพิมพ์ใจเองก็มากันเป็นครั้งที่สองนะคะก็แฟนๆขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะ มาย่ำใดกับมาเที่ยวนี่แม่งค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
มาย้ำใดอบอุ่นนั่นย้ำนั่นติแม่
เอา ค่ะมื้อนี้มากันกับอ่าขุนพลลำเพลินนะคะก็คือรุ่งฟ้ากุราชัยนะคะก็
ค่ะ
ค่ะขุนแผนลำเพลินนะคะ
<laughs> ยังก็เวอร์
<laughs> ขอบคุณสำหรับรางวัลที่มอบให้นะคะเอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาค่ะเพราะว่ายังมีนักร้องหมอลำเฮารอคิวกันอยู่
เอาเนี่ย นักร้องหมอลำหลายหลายอยู่ทางหลังเวทีนางหนาเปี้ยเม่เย่มาย่าอยู่พี่น้อง
อังเพิ่งกระนำไม้ตัวนี้ฮัลโหลเพราะว่า
เอาอีแม่หล่อไม่กูแล้วบาทนี่
<laughs> บอแม่นหยังดอกตัวไหนก็คือกันนั่นล่ะ
ไอ้ตัวนั้นมันสีดังๆกว่า แม่นอยู่ข่อยว่าตัวนั้นมันก็ร้องม้วนกว่า
เอามาฟังก่อนแรกค่ะสาวติ๋มยิ้มเบาหวานกันแล้วกันค่ะ
บาดสาวติมยิ้มเมื่อวานอีกดังแท้โดนๆผู้นี้นี่พี่น้อง สิแม่นเท่าแล้วในผู้สาวติม
ไว้พระท่านเฒ่า พระท่านเฒ่ายังเป็นสาวอยู่พังตะบาสาวติ๋มเนี่ยเป็นหยัง เมื่อนี้เขามีหางหัวเคียงสองคน หางเคียงอีกสี่ค่ะ
แต่เลี้ยวกัน นะ
สวดสวด
อย่าทำตามา ซา ขันสัจใจให้รักยิ้มติมลาอยาสุบือ และยิ้มเบาหวานอย่าเบาเพื่อนเดี๋ยวเตรียมมันพารอง ละอายอย่าชมสาวเตรียม แล้วอิ่มพอโอ้ย ย้ำเห็นละอา เยี่ยม ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
อาจวด หางเคียงไส้สั่นปั่นสาวลำเพิ่นของแท้ไส้สั่นสั่นระวังแม่งเข่าได้ละ
โอ้ยได้จะให้เห็นนะข้ามาเป็นแฟน เห็นนะข้ามาเป็นแฟนหรือไม่แฟนเพิ่นบอกเรอสู่ผู้รักต้องยิ้มให้นิดนึงยามจับบ่ได้เป็นคนงามสำสาวชาวบ้านวันไอ้วันไอ้อย่ามาละคำหาคัดเจ้างั้นว่าใครไปจากหมองอื่นจะได้ใจแอบติมบ่เคยคืนสดไปตลอดแม่งเมื่อเซน สาวแป้งสาวแต่งยิ้มหวานสาวแป้งสาวแต่งยิ้มหวานบอกกันเลยพี่จังสาวบ้านนั่นเลย พี่จะให้จะมาตีละเลยพี่จะให้จะมาตีละเลยอย่ามาเย้ยเย้ยบ่เคยยิ้มเย้ยจุ คุณค่ะคุณค่ะคุณค่ะ คุณอย่าละนานะมือบอ สงสัยนังใครมาก่อนที่กลับไปนอนละกอดหมอนเปิ้นว่าจะกลับไปนอนละกอดหมอนเปิ้นว่าสงสัยไอ้พี่จะรับไปยิ้มก่อนสงสัยไอ้พี่จะรับไปยิ้มก่อนเอามานอนจิตเล่นเห็นนางบาติ มาใจยิ้มถูกมือย้ำเก็บปอจะเป็นไม้ยองขยงคนคือนกเห็นไปจองผู้สาวห้องบัตรไทยเห็นไปจองผู้สาวห้องบัตรไทยท่านกับน้องสาวได้ตั้งแต่ให้ไปเที่ยวมาเห็นเพียงหน้าที่มาก็ให้ยิ้มงายเห็นเพียงหน้าที่มาก็ให้ยิ้มไงน้องว่าใครดอกกีบแพงไว้ผู้เดียวพี่เกี่ยวมากะละนะของตีก็ซื้อไอติมหวานเย็นหลอกลวงเด็กไหนละไหนจะค่อยติดปุ่ง เด็กไหนละไหนจะค่อยติดปุ่งถือมาลังช้ำโซกลัวไปพวงลาดยา ติมยากก็ยิ้มให้ใครอย่าได้มาข้ามกลามติมเลือเคยคุณว่ามันก็มึงยึดเคยจะเรียกไปเตยไปลงเตยกัญชาเย็นน้องเอาของฝากต่อเย็นน้องเอาของฝากต่อน้องบ่ขอรับให้ถึงให้บ่เอา พวกเขากราบลงสาบานก็น่าสงสารสาบานเจ้าหอที่ปะหารู้ว่าสองหอและผีงามคอลอกว่าเทวา ได้จ้างใครไปละสักที คุณพี่บอกเก่าเทวา อยากกล้าสามารถต่อหน้าประกอบสัญญาแค่ฟ้าผ่าลงต่อฟ้าเพียงหนัดยาสปะสงสารสายยังสอบเสนอใจเอกตายนั่นนะส่งก่อนย้ายสิเจ็บกิน ไอ้น้อยน้อยไอ้น้อยเจ้าผู้น้อยจริงจริงน้อยจริงจริงขั้นบ่เป็นสติกะสิมาของหวานก่อนงานกันยังมันก็ยังได้ ขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ยอ่อนซ้อนเสียงดีเนาะ
มาเด้อแม่มาปล่อยแก ปล่อยแกมือนี่มืออื่นมือฮื้อเถือกเลขเด้ เฮ้ย
ฟังต่อกันแล้วกันค่ะเมียแท็กซี่กันแล้วกันนะคะ เดินเดินมา เดินเดินมาเวลาเลิกงานกลับบ้านเดินผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารข้าวเหนียวส้มตำ ไม่นึกแก่ละแฟนคอยไม่นึกแก่ละแฟนคอยภาษาตำน้อยมานั่งฟังลาแท็กซี่แท็กซี่แฟนชาย แฟนจะหาแท็กซี่คนมาหายออกรถหาเงินอะไรไป ออกรถหาเงินอะไรไปเหตุจะไหนมานอกใจของเมียกินเบียร์เหล้าพาสามาเที่ยวกินเบียร์เหล้าพาสามาเที่ยวออกรถไอ้กี่เที่ยวคนเอินบ่มีกับแท็กซี่มาเอาท่านเอางานคนในตลาดสาหรับเอาไปที่ที่นางนะพาแวะไปตัวเกนี่ตัวบ่ได้เอาขึ้นรถฟรี แท็กซี่คนไม่เก็บแฟกระเป๋าแฟนั่งแฟแต่ละปีคนเดียวขึ้นเกณฑ์น้ำลำสหไม่ทางอินหูนั่งทางขากได้สหจานต่อดา หาบ่ได้รับตับจับขึ้นไปขาเพิ่นไฟแดงออกแกงกินมาหาเงินได้บ่พอพอใจเมียไปขายนอกไปบ่ได้ก็กระทางข้าบ้านก็อยากไปขายวันนี้ ข้าบ้านก็อยากไปขายวันนี้ แท็กซี่แท็กซี่รู้ไหม ขาต้นเมียทนอยู่ไฟสถานบ้านเมียไม่มีกิน นางก็เป็นเท้าแถว นางก็เป็นเท้าแถวไปแล้วแท็กซี่คนกลางสั่งละฮะมาจินละจอสั่งละฮะมาจินละจอรถไม่ยอมออกบอกไม่มีงาน เดินแต่มองเอนูคอเจ้าชู้จะไม่รู้เลือดตาทุกสองเมียหนึ่งแต่งมาอยากพูดบ่บ่ว่าบ่มีลูกเมียคิดใจน้องมองเห็นหน้าได้คิดใจน้องมองเห็นหน้านายเอารถจอดอูไว้บ่มีได้กระมันทุกที่นั้นถ่ายแต่หนังสือพิมพ์เต็มถ้าจึงพอซ้อนจูจอดน้ำอาใครของได้มาไหลใครแน่พ่อได้กินแต่แก่กันกันกับไฟหาบ่ไรใส่คิวอยู่ซอยจิตตะแพนขอตัวทำพ่อเพียงนะมันวันตาหาเงินจนคำขาดจำว่าเอินกันก็บอกหา เดินคันเดินมา เดินคันเดินมาเวลาเลิกงานกลับบ้านแต่ละผ่านหน้าห้องอาหารภัตตาคารข้าวเหนียวส้มตำ ไม่นึกแก่น้ำแฟนของ ไม่นึกแก่น้ำแฟนของพอตาตำน้อยฝรั่งฟังลาว ดูดูสิจะอยู่หรือดียังให้ผู้พระ ขับรถทางดาดา ขับรถทางดาดาแต่มาตระรักภาษาน้อยตามร้านถ้าบ้านยังไม่ขายถ้าไฟก็ยังพี่น้องเห็นทีอยู่ด้วยไม่นานขอลาไปอยู่อีสานขอลาไปอยู่อีสานขอไปทำงานทำไรไทยนาถ้าได้อายไปไปลาก่อนถ้าได้อายไปไปลาก่อนอยู่เป็นคนแต่รอตายในอีลีทุกแดกสีหน่อยใจไปมันยายคือแฟนฉันบักคงทางบ้านมาพวงมาละทางบ้าน เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ
สวดสวดนะพี่น้อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ครับ
ค่ะ
ราชินีลำเพลินนะครับนะฮะ เอกลักษณ์หนึ่งเดียวในประเทศไทย ผมดีเจประเสริฐพอพันธ์ครับพี่น้อง สวดในที่เหรอ
ค่ะ
อืม
<laughs> ค่ะ
ขายยามองกาขวดท่อง <laughs> เกิดฟองน้ำกาดาวเทียมก็สิใส่ประจำเนาะขอพูดได้หลายครับ
ค่ะมาเที่ยวก่อนนะคะ
ครับ
กำลังเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคนบ่หลายปานนี้ได้มาเที่ยวนี้นะคะ
หลายกว่าเก่า
แฟนๆมาหลายกันนะคะ
ครับ
เราก็มามื้อนี้นะคะได้เทิง บุญได้เทิงมวลนะคะ
ครับ
ค่ะก็พิมพ์ใจเองก็ ขอขอบคุณแฟนๆนะคะซึ่งบางท่านนะคะอาจสิเบิ่งพิมพ์ใจบ่ได้เบิ่งมื้อนี้นะคะ
ครับ
หรือว่าอยากสิเห็นพิมพ์ใจใน YouTube นะคะ
ยูยูทูบก็มี
YouTube ก็มี
ครับ
บอกว่าหมอลำพิมพ์ใจเพชรพลานชัยนะคะ
อืม
ช่อง YouTube ละค่ะ
ครับ
อีกช่องหนึงก็ของอาชาญชัยใบหอมก็แล้วกันค่ะคือว่า
ครับ
ใบหอมโปรดักชั่น
โปรดักชั่น
ค่ะ จัดได้ทุกอย่างนะคะสำหรับใบหอมนี่บ่ต้องห่วงนะคะชาญชัยใบหอม
ครับ วัดที่มีเน็ต
ว่าแต่มีเน็ต
<laughs>
<laughs> และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะบอแมนธรรมดาชาญชัยนี่ยังเป็นแมวมองคันผู้ใดสีไข่ๆแน่กะมาเรียกเอาไปไปแสดงหนังพร้อมเด้
ครับ ไปแสดงหนังนะครับนะ
ค่ะเพราะฉะนั้นแฟนๆมาเมื่อนี้มีโอกาส
บอบอแม่นแล้วเป็น เป็นหอดผู้กำกับผลท่านใช่ใบหอมเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
<laughs> บ่แม่นธรรมดา
แฟนๆมาเมื่อนี้ใช่ผู้ใดพ่อเล่นตลก
ครับ
ชาญชัยก็เอาไปเล่นตลกผู้ใดหน้าตาดีแน่ชาญชัยก็เอาไปเป็นพระเอกเป็นนางเอก
นั่น คันขึ้นมันแม่พระราชเพชรแม่พิมพ์ใจนี่เอาไปเป็นอย่างนั้นหัวหน้า
เป็นแม่หมอลำ
โอ้แม่หมอลำ
ค่ะค่ะ
<laughs> แม่แม่พญาบ่
มือนี้ ค่ะมือนี้บ่แม่นว่ามาตั้งแต่อ่าขุนแผนขุนสร้างกะมา
ครับ ขุนพลลำแพน
ลา ใช่มือนี้
ครับ
มีเทิงเล่าวทองวันทองนะคะ
โอ้
มือนี้มามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ตอนนี้มา มาหอดแต่เว้นเพื่อละ
มาหอดแต่เว้นมาก
เขาเขาน้ำซ้ำปลาก็กินเรียบร้อย
ค่ะขอขอบคุณทางอ่าสำหรับอาหารการกินค่ะโยมแม่ครัวนะคะ
<laughs> ครับ
มื้อนี้แล้วก็มาแล้วก็ยังได้ฟังธรรมะธรรมโมจาก
ครับ
ท่านพระมหาอาจารย์เลิศศักดิ์ค่ะ
ครับ
สั่งสอนนะคะได้ทำฟังธรรมแล้วก็สบายใจค่ะแฟนๆบางท่านก็สิบ่เคยเข้าวัดเข้าว่า
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าดีใจหลายนะคะผุนมาอีกแล้ว <laughs>
อ่าอันมื่อนี้ก็ขออนุญาต
จะจะไปลากชุดผู้ใดมาละบัน
เอาอันว่าสุดเจ้าของสิกล้าใส่ตัวเนาะอันแม่
บ่จักเดี๋ยวขวานไปหาหลักมา
กระเทยมันใจสุดสั่นคือมุเจ้าบ่ได้เดี๋ยวมันขนขายเอเล่อยู่ป้าดเพราะไงนี่มาโกกผมได้ดีเทงอกวัตถุเซนเอาโลด
ค่ะแล้วก็สิบ่ขอว่าอย่างไรค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ หนูขอบคุณแม่ขั้วก่อน
ค่ะ ค่ะ
จะตำมะฮุงแหมมันหลายเป็นอันตรายผมจะขนลงใส่หักกระดอกกระเดียดแท้เพชรนางแสบอยู่ว่าสันแสบจิปีตำมะฮุงแสบอยู่อยากจะไปแห่งเข้มจังหน่อยอ่ะแม่เฝ้าต่อ
ค่ะเพราะว่าชาญชัยและก็รุ่งฟ้ากุราชัยคมเพชรนะคะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมาฟังล่ำจากพิมพ์ใจในช่วงนี้เปลี่ยนเข้ามาเป็นล่ำเดินก่อนแบบขอนแก่นกันและกันค่ะแฟนๆบางท่านก็อาจจะจำได้หรือว่าบางท่านก็อาจจะหลงลืมไป
ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นกับสิบท่านในหูจัก
ค่ะ จำได้บ่คะสายตาพิฆาตจำได้บ่คะขอเสียงหน่อยเร็ว
จำได้จะจำได้แต่แต่พี่ข้าได้เกิดท่านอยู่โอ้ยใส่สุดเราเป็นผู้งามๆหดงามๆกันยังไงบุ
ขอบคุณค่ะ ค่ะมาฟังสายตาพิฆาตกันแล้วกันค่ะลงศูนย์ค่ะ